ตำบลนาโพ อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี เป็นอีกพื้นที่หนึ่งที่มีการปลูกมันสำปะหลังจำนวนมาก และประสบปัญหาไม่ต่างจากพื้นที่อื่นๆ
ก่อนสิมารวมกลุ่มเนาะค่ะก็เฮ็ดไผเฮ็ดมันบ่ได้มาเป็นกลุ่มเป็นก้อนเนาะค่ะเฮ็ดตอนเราเฮ็ดมันเคมีเนาะค่ะก็ฉีดยาปลูกไปแล้วก็ฉีดยาคุมหว่านปุ๋ยเคมี แล้วก็บ่ต้องไปดูแลเพราะหยังย้านนะค่ะย้านสารเคมี
ภายหลังจากกลุ่มบริษัทอุบลไบโอเอทานอลมีความต้องการมันสำปะหลังเพื่อผลิตแป้งมันอินทรีย์ ทำให้เกษตรกรส่วนหนึ่งเกิดความตื่นตัว สนใจที่จะพัฒนาพื้นที่ให้เป็นพื้นที่เกษตรอินทรีย์ แต่ก็ยังขาดการรวมกลุ่ม ขาดทักษะความรู้ ขาดเครื่องมืออุปกรณ์ในการลดต้นทุนการผลิต และช่องทางการตลาด รวมทั้งปัจจัยหนุนเสริมด้านอื่นๆ เพื่อนำไปสู่การพัฒนาศักยภาพ และสร้างความเข้มแข็งของกลุ่มกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีนโยบายส่งเสริมให้เกษตรกรรวมตัวกันเป็นกลุ่มแปลงใหญ่เพื่อสร้างความเข้มแข็ง กลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังตำบลนาโพจึงได้รวมตัวกันจัดตั้งกลุ่มแปลงใหญ่มันสำปะหลังตำบลนาโพอำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี กลุ่มแปลงใหญ่มันสำปะหลังตำบลนาโพได้นำแนวทางการพัฒนาใน 5 ด้านมาปรับใช้ในการพัฒนากลุ่ม ด้านที่ 1 การลดต้นทุนสมาชิกภายในกลุ่มมีการเลิกใช้สารเคมีป้องกันกำจัดศัตรูพืช ลดใช้ปุ๋ยเคมี โดยหันมาใช้ปุ๋ยอินทรีย์และชีวพันธุ์ทดแทน ขณะเดียวกันได้นำนวัตกรรมความรู้การกำจัดวัชพืชมาใช้ เช่น การใช้ผานไถกลบปอเทืองในร่องแปลง เป็นการเพิ่มปุ๋ยพืชสด และกำจัดวัชพืชในแปลงมันสำปะหลัง ด้านที่ 2 การเพิ่มผลผลิตสมาชิกภายในกลุ่มมีการนำนวัตกรรมการทำปุ๋ยหมักแบบเติมอากาศมาใช้ทดแทนปุ๋ยเคมี ด้วยการแช่ท่อนพันธุ์มันสำปะหลัง โดยใช้ PGPR3 ซึ่งช่วยเพิ่มปริมาณรากและตรึงธาตุอาหารได้มากขึ้น ด้านที่ 3 การพัฒนาคุณภาพผลผลิต สมาชิกภายในกลุ่มมีการปรับเปลี่ยนการปลูกมันสำปะหลังทั่วไป เป็นมันสำปะหลังอินทรีย์ โดยได้รับรองมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ทั้งในประเทศและต่างประเทศขณะที่มันสำปะหลังอินทรีย์เพิ่มผลผลิตและมีมูลค่าสูงกว่ามันสำปะหลังทั่วไปมากกว่า 2.5 เท่า ด้านที่ 4 การตลาด สมาชิกภายในกลุ่มมีการจัดทำบันทึกข้อตกลงกับกลุ่มบริษัทอุบลไบโอเอทานอลในการรับซื้อผลผลิต ด้วยระบบการประกันราคากับสมาชิกที่เข้าร่วมโครงการ โดยประกันราคาตั้งแต่เกษตรกรเข้าร่วมโครงการในระยะปรับเปลี่ยน ด้านที่ 5 การบริหารจัดการกลุ่ม สมาชิกภายในกลุ่มมีการรวมกลุ่มกันตั้งแต่การเตรียมดิน การปลูกด้วยการรวมกันจัดซื้อตอพันธุ์ การรวมกันจัดซื้อวัสดุอินทรีย์ มาร่วมกันผลิตปุ๋ยอินทรีย์แบบเติมอากาศใช้เอง การรวมกันกำจัดวัชพืชด้วยการใช้ผานไถภายในร่องแปลง และรวมกันในการเก็บผลผลิตเพื่อนำไปจำหน่าย นอกจากนี้ยังมีการจัดตั้งการออมภายในกลุ่ม และมีการให้สมาชิกยืมอุปกรณ์ต่างๆของกลุ่มนำไปใช้ในระบบการผลิตอีกด้วย จุดเด่นของกลุ่มแปลงใหญ่มันสำปะหลังตำบลนาโพกลุ่มนี้ใช้หลักการตลาดนำการผลิต คือตลาดมีความต้องการมันสำปะหลังอินทรีย์สูง จึงมีการผลิตเพื่อตอบสนองความต้องการของตลาด ส่งผลให้เกษตรกรสามารถขายผลผลิตได้ในราคาที่สูงกว่ามันสำปะหลังทั่วไป จากความมุ่งมั่นและตั้งใจของเกษตรกรกลุ่มแปลงใหญ่มันสำปะหลังตำบลนาโพ ตลอดจนความทุ่มเทของภาคส่วนต่างๆ ที่ร่วมกันผลักดัน สร้างสรรค์จนเป็นแปลงใหญ่มันสำปะหลังอินทรีย์ต้นแบบ สู่แป้งมันสำปะหลังอินทรีย์ถุงแรกของประเทศไทย ช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของสมาชิกในกลุ่ม และที่สำคัญมีรายได้มากขึ้นด้วย กลุ่มแปลงใหญ่มันสำปะหลังตำบลนาโพยังคงมุ่งมั่นที่จะพัฒนาคุณภาพมันสำปะหลังอินทรีย์ ด้วยความซื่อสัตย์และใส่ใจต่อผู้บริโภค ให้ได้รับสินค้าที่ดี มีคุณภาพมาตรฐาน อีกทั้งยังสามารถส่งต่อองค์ความรู้ นวัตกรรมการผลิตมันสำปะหลังอินทรีย์ ให้แก่เกษตรกรที่สนใจได้เรียนรู้ และก้าวเดินไปด้วยกัน สร้างความภาคภูมิใจในอาชีพเกษตรกร พร้อมเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาชุมชนให้เข้มแข็งอย่างยั่งยืน